สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะมาพบพ่อเฮาสองแม่ลูกในช่อง
อันนี้มะนาวหวานอีสานพาม่วน
จ้ามื้อนี้เนาะค่ะก็มาเข้าครัวแล้วเนาะค่ะพี่น้องเขามาเฮ็ดหยังก่อนมะนาวมื้อนี้
ปอเปียะทอดค่ะ
จ้าปอเปี๊ยะทอดนะคะแต่บ่แม่นปอเปี๊ยะทอดธรรมดานะคะปอเปี๊ยะทอดไส้ต้มยำกุ้งค่ะพี่น้องนั่นแหละเนาะค่ะก่อนที่จะไปเฮ็ดพี่น้องมาเบิ่งส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะนั่นนะคะนะคะเนาะมาเลยค่ะ มาแม่พี่น้องมาเข้ามาพี่น้อง
มาเลยค่ะ
เอามาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะค่ะเนาะอันดับแรกก็คือ
กุ้ง วุ้นเส้นเห็ดแชมปิญอง สามเกลือ ตะไคร้ซอย ข่าซอย ใบมะกรูดซอยน้ำพริกเผา น้ำมันพืชน้ำปลาน้ำมะนาวไข่ไก่ น้ำเปล่า นมสด แผ่นบัวเปียะ
จ้ะพี่น้องตอนนี้เราก็มาผัดใส่กันเลยนะคะเนาะนี่กะ น้ำมันลงไปเลยค่ะ ตามด้วยสามเกลือ ผัดให้หอมค่ะ เอาค่ะหอมแล้วก็ใส่ กุ้งเขาลงไปผัดเลยเนาะค่ะเนาะ ผัดกุ้งให้สุกค่ะ อืม ผัดหอมมากเลยพี่น้องเอ้ยอยากให้ได้กลิ่นน้ำด้วยค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกเผาไปเลยเนาะค่ะเนาะนี่ ตามด้วยนมค่ะ อืม เสร็จแล้วเนาะค่ะแม่มะนาวก็จะใส่อัน วุ้นเส้นค่ะลงไปเลย แม่มะนาวก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะพี่น้อง จากนั้นเนาะคะ เราก็สิ ตะไคร้ ซอยลง ข่าซอยลง ใบมะกรูด ซอยลงไปผัดเลยค่ะ โอ้ รสต้มยำมาแล้วพี่น้อง <laughs> แล้วก็สีน้ำปลาเลยค่ะ โต้ด้วยเห็ดของเขาค่ะพี่น้อง เห็ดสำหรับเห็ดนะคะใครจะเอาเห็ดใดก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วแต่ชอบค่ะ บ้านเขาเห็ดฟางก็ดีเนาะค่ะเนาะแม่มะนาวว่ามีก็ใส่แชมปิญยองแทนละค่ะ กับผัดพอให้เห็ดมันสุกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องพอได้เห็ดสุกแม่มะนาวก็สิปิดปิดไฟเนาะค่ะปิดไฟเสร็จก็คือน้ำมะนาวลงเลยค่ะนี่ นี่แหละเนาะค่ะ ก็สิคนให้มันแบบว่าส่วนผสมให้เข้ากันเราก็สิเอาออกไปพักให้มันเย็นเนาะค่ะเนาะค่อยมาห่อค่ะนี่แหละค่ะเสร็จแล้วค่ะเส้นเฮา จ้าตอนนี้อันเส้นที่เฮาผัดไว้กะ เย็นแล้วเนาะค่ะเราก็มาห่อกันเลยค่ะขอใส่มือเปล่าเนาะค่ะเนาะ กินเองค่ะพี่น้องนี่ เราก็ห่อเลยค่ะ จ้าพี่น้องตอนนี้เขาก็มา ทอดกันเลยเนาะค่ะเนาะแม่มะนาวก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วค่ะลงเลยค่ะ จ้าพี่น้อง แบบเขาก็ทอดเอาแค่ให้แป้งมันเหลืองเนาะค่ะเนาะเพราะว่าใส่ข้างในน่ะมันสุกแล้วค่ะแม่มะนาวก็สิเอามาพักน้ำมันเลยนะคะเนาะนี่ จ้าพี่น้องนี่แหละนะคะหน้าตาของ ปอเปี๊ยะทอดไส้ต้มยำกุ้งของแม่มะนาวนะคะเนาะ เบิ่งพี่น้องกรอบนอกนุ่มในแซ่บอีหลีเด้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
จ้านั่นแหละนะคะมื้อนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับเมนูเอ่อ ปอเปี๊ยะทอดไส้ต้มยำกุ้งของเฮาเนาะค่ะเนาะเป็นไดค่ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนั่นล่ะมื้อนี้ก็ขอฝากช่อง
มะนาวหวานอีสานพาม่วน
ฝากไปเกิด
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
จ้านั่นแหละเนาะค่ะเนาะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮาสองแม่ลูกทำคลิปต่อไปจ้ะนั่นแหละค่ะมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ